โอ้ย
ตึงตึงตึงแม่อีฟค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่อีฟค่ะทำไมต้องตกใจขนาดนั้นนี่ท้องกี่เดือนแล้วคะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ท้องได้ห้าเดือนแล้วค่ะ
โอ้ยห้าเดือนแล้วทำไมคุณแม่ยังสวยใสสวยปิ๊งไม่โทรมเลยคะ
ห้าเดือนกับสองวัน เรามีเคล็ดลับ
อ่าถือ
แต่ไม่ลับมากหรอก
ถือว่าเป็นการตอบคำถามหลาย ๆท่านเลยที่ถามกันมาเยอะมากว่าคุณอีฟท้องแล้วเนี่ยดูแลตัวเองยังไงบ้างทำไมยังสวยปิ๊งไม่โทรมเลย
ใช่ ยังดูแบบสดใสวิ้งวิ้งอยู่
เอออ่ะใช้อะไรบ้างไหนดูซิเอ๊ะพี่เสือ เอ๊ะมาตามแม่เหรอครับผม
อันนี้ลูกคนแรก
อันนี้ลูกคนแรก
นี่ลูกคนสอง
อืม อันนี้ลูกคนที่สองอยู่ในท้องอยู่นะคะอุ้ยแต่ว่าคุณแม่ท้องไม่แตกเลยเนาะแม้แต่นิดเดียว่เนาะดูยังสวยปิ๊งเลยใช้อะไรคะคุณแม่คะ
ใช่ ใช อันนี้ก็ใช้ booster นะคะตัวก็ใช้ booster หน้าก็ใช้เป็นเซรั่มรกม้า
อืมใช้บูสเตอร์ทาท้องตัวนี้ นี่ถ้าเกิดท้องใช้ตัวนี้นะคะถ้าเกิดหน้าใช้อะไรบำรุงบ้างคะคุณแม่
ใช่ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะกำลังจะทาเลย
นี่ดูสิ
เป็นเซรั่มรกม้าเนี่ย
เซรั่มโลกมาตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะคุณแม่
ตัวนี้นะคะ คือเอาง่ายๆเลยทำความเข้าใจกับมันง่ายๆ คือถ้าใครหน้าโทรมๆมาเนี่ย แนะนำให้โบกค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะจะมี
อืม
growth factor ที่สูงมากนะคะแล้วมันเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์ให้กับผิว ถ้าผิวที่มันแบบโทรมๆเหี่ยวหมองคล้ำมาแล้วต้องการที่จะบำรุงให้มันฟื้นตัวไวๆอะค่ะแนะนำเป็นเซรั่มรกม้าเลย
ค่ะ อือฮึ อืมตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ตัวนี้ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำที่มันอยู่ในผิวชั้นใน
อืม
ตัวนี้ก็จะช่วยไปกำจัดได้ดีมากนะคะ ย้ำว่าผิวชั้นในนะคะ เพราะว่ามันจะแบบว่าไปฟื้นฟูโครงสร้างผิวชั้นในที่ครีมทั่วไปมันไม่สามารถเข้าถึง ต้องใช้เป็นตัวเซรั่มรกม้าตัวนี้นะคะ
อืม
เพราะว่า
อืม
และอย่างเนื้อเนี่ยอีฟก็ออกแบบมาพัฒนาสูตรมาให้มันแบบซึมซาบได้ล้ำลึก เพื่อที่ฝ้ากระจุดด่างดำข้างในเนี่ย มันก็จะได้แบบ เลือนหายไปนะคะ
อืม
บางคนแบบว่าใช้ครีมรักษาฝ้าแทบตาย
อืม
ทำไมมันไม่เห็นผลอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ซึมลึกถึงผิวชั้นในไงคะเออ
อืม
ตัวนี้นะคะ เซรั่มรกม้าเนี่ยเขาจะช่วยแบบไป boost ผิวข้างในให้มันแบบพวกริ้วรอยที่มันตีบแบบมันก็ฟูขึ้น พวกฝ้ากระจุดด่างดำที่มันหมองคล้ำหน้าหมองคล้ำต่างๆ
อืม
ที่แบบเอ้ยทำไมโทรมจังวะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็แบบทำให้หน้ามันมีความแบบดูเด็กขึ้น
อ่ะ
เรียบเนียนขึ้น ริ้วรอยดูจางลงนะคะ ทั้งที่
อืม
ทั้งที่ตอนนี้อิฟก็สามสิบบวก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 ไม่ต้องมาก
แต่ยังหน้าเด็กอยู่เลยนะคุณ ดิฉันบอกเลยว่าคุณหน้าเด็กมาก
จริงๆผิวมันก็ศัลยกรรมไม่ได้นะ
อ่า
แต่อิฟก็ไม่ได้ไปเข้าคลินิกด้วย ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนแบบการไปบำรุงผิวฟื้นฟูเหมือนเข้าคลินิกเลย
อืม เอาง่ายๆคืออันเนี้ยคือเคล็ดลับหน้าเด็กของคุณอีฟเขา
ก็เป็นตัวนี้เลย ใช่ค่ะ
แล้วมีใช้อะไรอีกไหมคะคุณอีฟ
นี่ตัวนี้ขายดีมาก
อืม
ผลิตกันทุกวัน นี่ค่ะครีมเจลของเรา
อืม คือตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์คุณเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นตัวใหม่ล่าสุด นี่เขามีนวัตกรรม Liquid Crystal คือ สามร้อยเก้าสิบ บาทเอง แต่ว่าคุณสมบัติแบบเลิศเลอ สามพันแปดร้อย
อืม
จริงๆ เพราะว่า เพราะว่าอีฟอะ ใส่ whitening สารสกัดอะเข้มข้นมาก คือมากกว่า แปด ชนิดแน่นอน คือ whitening อะแปดชนิด แล้วก็มีอีก มอยเจอไรเซอร์อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ใส่ไปในตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของแบบ ถ้าใครตื่นมาอีฟท้าเลย ลองทาไปคืนแรกคืนเดียว อีกวันหนึ่งรู้เรื่องเลย
ยังไงคะ
ว่ามันแบบขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะ
อืม
คือสองระดับเลยอะ
อืม
ถ้าแบบถ้าแบบใครไปทะเลมาหรือแบบว่าช่วงนี้แบบเห็นเห็นช่วงนี้แบบเห็นไปทะเลกันเยอะใช่ไหมเนี่ยค่ะกลับมาลองโบกดูหน้าแบบหน้ามันจะขาวไวขึ้น
ไม่ต้องไปทะเลแล้วค่ะแดดหน้าบ้านเรานี่แหละค่ะร้อนมาก